ลาบขมต้มแซ่บ <laughs>
แซ่บดี
ต้มแซ่บ อือหือ วันนี้ซื้อ เป็นลาบขมแต่เออเป็นลาบเออเป็นลาบสุก อืม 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 นี่กินกันไปแล้วนะฮะเหลือผมกินคนเดียว ทดเต็มที่เลย เนี่ย ดีวัวแท้ ซื้อมาจากบ้านดอนมง อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ถ้าขมยังไม่พอก็ เนี่ยผมกินคนเดียวนะผม อือหือขมใช้ได้เลย ขมอำลำเลย อือหือนะฮะ ดูว่าจะขมขมพอไหม โอ้ยขม ขมอำลำขมแซ่บขมนัว
แดง
ขมผักขมแน่ ขมแซ่บขมนัว อือหือ ว่าดีงวดแห่ก็ซื้อมาจากร้านดวงลาบก้อยบ้านดอนโมง อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละเพราะว่าเป็นร้านลาบก้อยแล้วก็ขาย อันนี้แยกต่างหากด้วยเผื่อใครอยากซื้อกลับบ้านอย่างเงี้ย อืม แซ่บครับ กินก่อนครับ โอเค
สั่นน่ะหากินของไหน